สวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม เก้าสิบเก้า วันเอาชีวิตรอดในคืนมรณะในป่าแห่งอ่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าผมติดใจมากเลยนะครับนะผมเล่นแบบว่าติดแบบงอมแงมเลยช่วงนี้เล่นไป สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะครับนะยาวๆเลยสำหรับการฝึกฝนนะครับซึ่งผมก็ได้รู้เยอะอะไรมากมายแล้วนะครับนะนี่ดูเพื่อนเรามันกำลังทำสูตรแบบหม้อต้มสตูแบบว่าเอ่อกินได้ตลอดแล้วตอนนี้นะครับตัวผมก็ใส่หัว หมาป่าตอนแรกเนี่ยใน อี พี แรกเนี่ยผมเล่นแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะเล่นไปแทบไม่เข้าใจเลยนะฮะตอนนี้เรากำลังหาเอ่ออันนี้คืออะไรไม่เคยเข้ามาว่ะเอ้ยตรงนี้ไม่เคยเข้าว่ะเดินตรวจเช็คไปอ้าเออกูชอบโดนอะไรแบบนี้ประจำเลยท่านผู้ชมเวลากูเดินสำรวจเนี่ยโอเคเออแล้วผมก็ลืมบอกนะครับว่าผมเล่นเป็นสายเอเลี่ยนนะครับนะยิงปืนจิ้ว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 นะฮะโอเคแม็กไรเฟิลอีกแล้วถึงแม้เราจะมีปืนเอเลี่ยนผมก็บอกเลยว่าปืนไรเฟิลก็ดีกว่าและแรงกว่านะครับนะโอ้โอชิบหายบักนกฮู วิ่งโอ้โหมาเป็นตระกูลเลยปะโถเอ้ยพลิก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 แต่ละมือแต่ละเดินเดินแป๊บเดียวนกฮูกก็ตามเราไม่ทันอ้าสับหลังกูสับหลังกูมันสับหลังกูแล้วหลังกูเกือบกูตายแล้วดูยายดี้นะครับนะโอ้โหกำลังปั๊มสนุกเลยโอ้ดูมันเอาฮะต่อมาคุณนางฟ้าครับผมมีดอกไม้มาแลกครับผมก่อนหน้านี้ผมแลกไม่เป็นเลยดิผมจะซื้อพริก <laughs> ใส่พริกเข้าไปอีกพริกนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับผมบอกเลยว่าพวกดอกไม้พวกนี้สำคัญสุดๆนะครับในการวิ่งเดี่ยวตัวรอดเอาล่ะเราคือนักรบสปาร์ตากับแมวโฮ ฉันจะเป็นคนแรกที่เข้ามาชิงตรงนี้เอาล่ะวายวายเยอะเกินไปวายวายมันไม่เยอะเท่านี้ดิที่จริงมันออกมันมันมันควรจะออกมาน้อยไม่ใช่เหรอวะเอาครับต่อไปเรามีภารกิจที่จะต้องไปช่วยเด็กนะครับโอเคคนที่สองถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องช่วยเด็กโอเคเอาละเปิดประตู เปิดประตูว่าไงจ๊ะเด็กน้อยป้าป่ามารับแล้วนะดูหน้าเด็กดิเออโอเคไปเจ้าคาเค้นเดี๋ยวขอเปิดหีบก่อนเอาล่ะนะครับวันนี้จะเป็นวันที่เราจะโดนโจมตีนะครับกับพวกไอชนเผ่าอ่ะซึ่งกูเฮ้ยไอ้นี่เข้ายังไงวะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูเข้าไม่เป็นว่ะไอ้กูเข้าไม่เป็นเฮ้ยเอ้ยไอ้กูเข้ายังไงเนี่ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วกูเข้าไม่เป็นเพื่อนอ่ะไอ้เจ็บนะเว้ยไอ้ เพื่อนกูเข้าไม่เป็นเข้ายังไงวะพวกเราวิ่งแล้ววิ่งใครเป็นคนคิดใครแม่งออกแบบว่าแม่งออกแบบได้โคตรบ้าบอเลยแล้วสุดท้ายนะครับโอ้โหเพื่อนก็อัพเกรดมาได้ตรงถึงขั้นเต็มนะฮะเอาล่ะตอนนี้เนื่องจากแมปกว้างขึ้นแล้วเราจะเดินให้กว้างขึ้นแล้วกันเออขอของดีโอ๊ยทำไมกูได้แต่พิมพ์เขียววะกูไม่เข้าใจในชีวิตทำไมกูได้แต่พิมพ์เขียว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 อยู่นั่นแหละกูจะไม่มีโชคอะไรกับชาวบ้านเขาเลยไงวะเนี่ยฮะอ้าวกูเอาหมีไปฝากเพื่อนละกันนะครับนะ โอ้ยมันอย่างนี้บ้าไปแล้วเหล็กสี่ชิ้นเอ้ยอันนี้มีโบสถ์ด้วยว่ะเฮ้ยเพิ่งรู้แม่งโอ้มีโบสถ์ด้วยมีโบสถ์แล้วก็มีโจรด้วยชิบหายเอ้ากูมีบอลหิมะบอลหิมะเอาบอลหิมะกูไปกินอ้า กูตาย ตีกูทีเดียวกูตาย เออโอเคเพื่อนกูขอบใจมากเพื่อนไอ้แฟดเมื่อไหร่จะมาโคตรนานเลยมึงกว่าจะมาโอ้นั่นไงกูรู้ที่ซ่อนของเด็กแล้ว หมีเต็มเลยเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินมาหยอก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 เอ้ยหยอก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 เอ้ยกูหยอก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 ดิเก็บของด้วยทีหนึ่ง <laughs> เฮ้ยที่จริงเราก็ฆ่าได้นี่หว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คอยจะไปช่วยไม่ต้องห่วง เจ้าหน้าที่คอยคอยดูความปลอดภัยที่นี่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอเค เจ้าหน้าที่คอยจะคอยจัดการมันเองเจ้าหน้าที่คอยจะคอยดูอยู่ตรงนี้เว้นซะแต่ มันเป็นอะไรตรงนี้ดิมึง อ่ะกูยิงเพื่อนมึงต่อแล้วกันถ้าไม่มีใครมากวนก็ได้อยู่นะครับนะอันนี้เออดีว่ะ มันเป็น skill สุดยอดเฮ้ยมีหมีมีหมีมีหมีมาลอยมาลอยหลังกูเฮ้ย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  อ้าชิบหายเสียระบบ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 วิ่งซิกแซกซิกแซกซิกแซกวิ่ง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 เราต้องเร็วกว่านี้เราต้องเร็วกว่านี้เราต้องเร็วกว่านี้อ้า กูจะช่วยให้มันได้ครั้งแรก ในชีวิตที่ผมจะช่วยไอเด็กคนนั้นให้ได้ ผมว่าผมช่วยได้ว่ะอ่าไอพวกอุปาลุมป้ามาอีกแล้วเอาเอาไงดีไอ้เพื่อนกูเข้าไปหลบด้วยดิ เข้าไปหลบด้วยมาเพียบเลยดูพวกมันมาเพียบเลย เพื่อนบอกซุปบักหมี่ปะ เฮ้ยให้กูกินด้วยดิกูหิวอ่ะไอ้ใครตีกูเนี่ยโอเคทำซุปบักหมี่ไปด้วยโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยด้วย <laughs> แม่งน่ากลัวจัดโอ้ยเออเอออย่าเข้ามานะเว้ยนี่นี่ตีแม่ง นี่มีปืนกูมีปืนกูมีปืนกูจัดการมันเองเฮ้ยกูกูขอยิงเข้าก่อนนะอย่าแย่งกูนะอย่าแย่งกูนะกูรู้มึงก็หิวเหมือนกันนะแต่กูจะตายแล้วไอ้เพื่อนทำอะไรสักอย่างหน่อยดิวะเฮ้ยไม่ช่วยทำอะไรเลยถ้ารู้ว่าแกอยากปั๊มเวลนะจะเข้าใจแต่เสบียงเองมันไม่พอเว้ยเข้าใจไหมเสบียงเกมมันไม่พอเว้ยถ้าเองจะอยู่อย่างนั้นอะเอาล่ะฉันจะช่วยเองทำแปลงแล้วกันนี่ นี่ฉันจะทำแปลงไว้ เอาล่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอน การหา เสบียงให้ได้มากที่สุดเพื่อประทังชีพต่อหน้าต่อตากูเลย ตะกี้แวบๆต่อหน้าต่อตากูเลยนะไอ้แซดมึงจะโอ้โห ชิบหายไฟดับไม่ปลอดภัยอีกแล้วเหรอว้ายวิ่งแล้วกูวิ่งทำไมวะเนี่ยเออไฟดับไฟดับไฟดับเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วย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 กูด้วยเพื่อนช่วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโดนกูโดนเลยเพื่อนเออเออเออเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโคตรน่ากลัวเลยว่ะเพื่อนชิบหายเราสองคนเราจะตายกันอยู่ที่นี่เราจะตายกันอยู่ที่นี่เราจะตายกันอยู่ที่นี่ ชิบหายแล้วหิมะตกมึงไม่มีเสื้อกันหนาวแบบกูด้วย ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอตายแน่ๆเลยนี่แหละชีวิต survivor ของแท้นะครับท่านผู้ชมเอาละเอาละโอเคเราจะรีบตัดไม้นะครับเนื่องจากเพื่อนมันไม่ช่วยเราทำไม้เลยว่ะนะครับมันก็เลยแบบอยู่แบบเนี้ยเราจะต้องคอยมาแบกแกหรือไงวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยอ้าวมึงเป็นพิการปะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นพิการปะเนี่ยออกมาช่วยกูทำหน่อยสิถ้าจะไปหลบอยู่ในนั้นน่ะ โอ้อีกสามสิบวิจะมืดแล้วโอ้โหวิถี survivor ของแท้วิถี survivor ของแท้มีกันอยู่สองคนแต่อีกคนนึงไม่ช่วยอะไรกูเลยมันปล่อยให้ผมได้รับบทบาทใช้ชีวิต survivor ด้วยตัวเองมาอีกแล้วไอ้พวกชนเผ่าอุปาลุมป้าเฮ้ยเสียงอะไรวะมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วพวกมันเข้ามาแล้วหลบหลบทันไหม เพื่อนเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายแล้วดูเพื่อนมันมันไม่ยอมออกเลยนะครับมันกลัวมาก มันกลัวจัดเลยอ่ะเอาละ ส่วนกูจะตายในวันนี้แล้วกันบาย อ่ะเอาล่ะคราวนี้ผมเอาแก๊งผมมาด้วยนะครับนะทุกคนเลยในทีมงานวันนี้เราจะต้องถึงเก้าสิบเก้าวันให้ได้โอเควันนี้เรามาบุกอ่ารังโจรกันก่อน นะครับก็แอะ กูตาย
เพิ่มมันเล็งใครอะมันเล็งผู้หญิงโอ้กูจะตายโอ้
สวย
Bandage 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 มี bandage อยู่
หรือจะวิ่งเข้าไปสับพร้อมกันเลย
ไม่มีไม่มีกระสุนแล้วอะเอามาล่ะ
ปื้มปื้มมีกระสุนปะ
ไปแล้ว
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
บุฟจะพอ ดิจิตอลดิ เออได้แล้วได้แล้วโอเคเอาละวันนี้สี่สิบเก้าวันอ่ะไอ้ยาม
อ้าว เฮ้ย จึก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 
ระวัง
เอาหลบหลบจุกจุก
bandage มีป่ะเนี่ยไม่มี bandage แล้วโอ้เชี่ยเจอหมดเลยพี่บอย
เออไม่มี bandage นะเว้ย มึงไม่มี bandage นะเว้ยไอ้เหี้ย มึงใจเย็น
เฮ้ยผมกลับ
เออลุมตีมัน เหี้ยหมากูเสียวยามมันตายว่ะเฮ้ยมันจะเกิดอีก
มันยัง
โอ้ย
ถอยมา
โอ้ย
มันจะเกิดอีกวิ่งวิ่ง
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นไอ้เหี้ยโคตรปั่น
กูดีแล้ว
เดี๋ยวกูเองกูเอง
ไวมากเมื่อกี้เนี่ย
รอจู่โจมรอจู่โจมใส่ฟ้าแลบทุกคนรอนะรอนะรอนะรอตัวสุดท้ายแล้วตะลุมบอลนะรอก่อนรอก่อน
เราแต่ตัวตีใกล้อะถ้าตัวตีใกล้น่าจะได้อยู่
เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายนะใจเย็นเฮ้ยมันตีทะลุกำแพงได้เอ้า
เทรดแล้วเทรดนี่แน่
มันเกิดอีกวะวะเกิดอีก
หมดยัง เกิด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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงมีศัตรูไหมไอ้สัตว์กูหิวข้าวอ่ะ
เฮ้ยฝนตกฝนหยุดตกแล้วกลับก่อนไหม
เออไป
สามสิบวิ
เหี้ยนิดเดียวเอง โอ้ย
เหมือนแม่งเอาหอกถักไอ้นี่อย่างเดียวกันเลยว่ะแม่งไม่ได้เอาทิ่มเลยอ่ะก่อน
ถอยหน่อยปะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ทำได้แล้วทำได้แล้ว
โอเค
โอ้มันเอาไรเฟิลมาว่ะมึงมีไรเฟิลตอนไหนเนี่ย เก็บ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 
อ๋อผมมีไรเฟิลนานแล้วแต่ว่าไอ้นี่มันหมด
เฮ้ยอะไรอะมันขึ้น
นี่ กล่องแดงอยู่นี่ไม่อยากจะเชื่อเลย
อะไรอะ เฮ้ยพี่
ห้าสิบวันแล้วว่ะ ได้ลูกซอง
พี่ เอ้ยพี่กินนี่ก่อนพี่กินนี่ก่อนผมเอาไอ้นี่มาให้
วู้ ฮะ ขุดเจาะน้ำมันเนี่ยไม่เคยใช้เลยว่ะ ต้องลองว่ะมันเอาไว้ทำอะไรวะ
ขุดเจาะน้ำมันมันคือ เราเราได้น้ำมันจากการเรามัน generate น้ำมันเลยป่ะเราไม่ต้องไปวิ่งหาไง
อันเดียวเลยนะ เนี่ย อันเท่าเนี้ย
พี่ก่อนผมเอากุญแจช่วยเด็กมาให้
เอ้า หมายความว่าไงไหนอะไรเอาฮะ เอา
กุญแจช่วยเด็กอีกคนมาให้ ทำไมอ่ะ
เอามึงข้ามหมดแล้วเหรอ
ใช่ผมฆ่าไปหมดแล้ว
แล้วทำไม
ก็คือ
แล้วทำไมไม่เอาไปเปิดประตูช่วยเด็กวะ
ไม่ใช่มันมันนกฮูกมันมาพอดี <laughs> ผมต้องวิ่ง
โอ้ย
อ้าวครบแล้วถึงเก้าสิบเก้าวัน นี่เห็นไหมใครกดข้ามบ้าง
ผมยังไม่ได้กดผมดูอยู่
เรียบร้อย ก็คือคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ
ก็คือแห้ว
คืออะไร เอาเอามันไปไหนวะเอา เอาเปิดกรง นี่หันมามองด้วย เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
เก้าสิบเก้าวันนี่รอดูมันมันกลับบ้าน สร้างกระท่อมสร้างกระท่อมสร้างกระท่อม กูจะอยู่ที่นี่ยันห้าร้อยวันไปเลย สร้างหมกตัวอยู่ในนี้แหละอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากเล่นไปนานผมก็ได้สร้างอ่าบ้านหลังเล็กของผมนะครับนะซึ่งก็อ่า <laughs> โคตรเกรียนเลยวะ <laughs> เราเล่นสูตรตามชาวบ้านเขานะครับก็นี่แหละเนี่ยชีวิต ชีวิตติด ศัตรูนะฮะ ซึ่งก็เรามีค้อนนะครับถ้าเราอยากออกไปข้างนอกเราก็แก้ไขได้นะครับส่วนบ้านของผมก็ประมาณนี้แหละนะครับมี รั้วกันมากมายเออน่าจะรอดจากที่นี่ไปได้แต่ถ้าอยากออกไปชมวิวข้างนอกก็นี่ทุบฮะเป็นไง <laughs> ออกมาข้างนอกนะครับนะไม่มีใครแล้วไม่มีใครเล่นกับกูแล้วไม่ใช่อะไรนะครับ ดู ดูบ้านกูนะครับกูเห็นแค่นี้แหละหน้าต่างดูดิ ดูมันดินะครับดูมันเหมือนโดนขังอะแบบว่าออกไปจากบ้านไม่ได้ช่วยด้วย อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับภารกิจของผมนะครับยังหาเด็กไม่ครบเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นการเร่งเวลาของผมจะช้ามากอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าผมจะรอดตายจากที่นี่หรือเปล่านะฮะโอเค ไป เอ้าท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยกูออกมาแค่แป๊บเดียวเองกูโดนหมาป่าตอดตายแล้ว ปะโถเอ้ย ผิดแผนกูเลย แต่ไม่เป็นไรวันนี้มันกลางคืนและมันดึกแล้วผมว่านะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันแล้วกันสำหรับห้าร้อยวัน หนึ่งพัน วันอะไรก็ว่าไปผมน่าจะระวังกว่านี้นะครับนะป่านนี้ก็ไม่โดนหมาป่ากินแล้วแหละนะฮะเออโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย